สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียลก็จะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวของคุณต่ายชุติมา และคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์กันนะคะ คุณต่ายชุติมาและคุณพิธาพร้อมใจกันโพสต์รูปย้อนความหลัง ยังคงเป็นเรื่องราวที่แฟนๆ ต่างก็จับตามองสำหรับเรื่องราวของคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์และคุณต่ายชุติมา ซึ่งก่อนหน้านั้นคุณต่ายชุติมาก็ได้โพสต์สตอรี่ย้อนไปเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้ว โดยเป็นรูปคู่ลูกสาวน้องพี่พิมพ์ พร้อมด้วยชุดสีแดง พร้อมแคปชั่นว่า ชุดเดิมที่ใส่ในวันนี้ เจ็ด ปีแล้วค่ะ และรูปปัจจุบันในชุดสีแดงกับตัวเดิมกับน้องพี่พิมพ์ที่อายุ เจ็ด ขวบ และหลังจากสตอรี่ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีชาวโซเชียลและแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ชอบในความรักษาสิ่งของนำกลับมาใช้ได้อีก ไม่ติดแฟชั่น แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้น หุ่นเป๊ะเท่าเดิมเลยค่ะแม่ต่าย ชอบเขาตรงนี้แหละ ทั้งคู่เลย รักษาของได้ดีมาก มีแต่ความทรงจำดีๆที่น่าจดจำ แล้วหนุ่มโสดจะเห็นบ้างไหมน้อ สวยน่ารักมากค่ะแม่ลูกคู่นี้ และหลังจากนั้นเมื่อไปส่อง ไอ จี ของคุณทิมพิธา ก็ได้โพสต์รูปคู่กับลูกสาวเช่นกัน เป็นรูปที่พาลูกสาวไปเรียนว่ายน้ำ พร้อมระบุแคปชั่นว่า ต้องว่ายให้แข็งแล้วนะลูก ซึ่งเป็นภาพปัจจุบันที่น้องพี่พิมพ์ไปเรียนว่ายน้ำ และภาพย้อนไปเมื่อตอนน้องพี่พิมพ์ยังเด็ก เรียกได้ว่างานนี้ทั้งคุณพ่อและคุณแม่พร้อมใจกันโพสต์รูปในอดีต งานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับเข้ามาแซวกันยกใหญ่ อาทิเช่น คุณพ่อมีรูปน้องพี่พิมพ์ตอนเด็กเหมือนหม่าม้าเลย แม่ลงพ่อก็ลงปั๊บเลย น่ารักที่สุดเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะ